สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เรามากับ เอ ยู จี ครับผม เป็นปืนที่ผมว่าเริ่มจะติดใจแล้วครับ บางทีปืนนี้อาจจะนิ่งกว่า เอ็ม โฟร์ ก็ได้ครับผม แต่ว่าราคาของมันค่อนข้างจะแรงนิดนึงครับ ราคาปืนนะ ของแต่งก็ไม่ค่อยมีอะไรเลยครับ เหมือนจะวิ่งมาฝั่งนี้ครับผม สองคนครับ วิ่งมาเพิ่มอีกคนนึงครับ อีกคนนึงน่าจะหลบอยู่ข้างหลังครับผม มองไม่เห็นแล้วครับ โดนหัวนิดหน่อยครับผม แต่ว่าน่าจะยังไม่ตายครับ โดนบอดยิงแล้วครับ น่าจะหลบอยู่ตรงนั้นนะครับผม ยิงบอดไปแล้วครับ เหมือนว่าจะเป็นปืนเคาะครับ ส่องนานๆนี่อันตรายครับผม เหมือนจะรอดครับผม วิ่งตามเลยครับแบบนี้ ยิงไม่ตายครับ เสียงปืนอยู่ข้างบนครับผม ไม่รู้ว่าขึ้นไปหรือเปล่านะ airdrop ลงข้างหน้าเลยครับ พยายามอ้อมอยู่ครับผม มีเสียงปืนตรงเรดาร์ครับ มาดักแถวนี้น่าจะมีคนมาเก็บ airdrop ครับ เหมือนจะมีเสียงเท้ามาแล้วครับผม คนแน่นอนครับแบบนี้ น่าจะมาเก็บ airdrop ครับ มีคนวิ่งมาเพิ่มอีกหนึ่งคนครับ แหม่เกือบตายครับผมนึกว่ามีแค่คนเดียวนะ คนนี้เป็น เอ็ม พี ไฟว์ ครับผม กระเป๋าก็ไม่มีครับ ของถือว่าไม่มีอะไรเลยครับคนนี้ อย่างดีที่มียาแก้ปวดนิดนึงครับ คนนี้เป็นปืนเคาะครับผม โมซินนะ ของในกระเป๋าก็ไม่มีอะไรเลยครับ ของไอ้ดอบดอบเป็นจานครับผม มาดูสองศพที่ยิงไว้ตอนแรกครับ คนนี้เป็น อี พี ไฟว์ เหมือนกันครับผม แต่ว่าของแต่งดีกว่านะ อีกศพหนึ่งอยู่ข้างหลังครับผม เกือบหาไม่เจอครับ คนนี้เป็นเกาะสี่ด้วยครับผม แล้วก็ เอ็ม โฟร์ ครับ กระสุน เอ็ม โฟร์ นี่ค่อนข้างจะดีเลยครับ เป็นเจาะสี่นะ หยิบไปใช้กับ เอ ยู จี เราได้ครับ กลับเข้ามาคลังแสงครับผม เหมือนจะเคลียร์ไปหมดแล้วครับ ข้างหน้ามีเสียงเท้าขึ้นครับผม เหมือนจะเป็นบอทครับผม แล้วก็ ทดสอบคนเพียบเลยนะ แหม่โดนเข้าหลังแบบไม่ทันตั้งตัวครับ จู่ๆก็วิ่งมาใส่เลยนะ มาตอนเกมสองครับผม เกมนี้สุ่มตี้มาครับ เกมเมื่อกี้ลืมบอกไปนะว่าว่าลงโซโล่ครับ มีคนวิ่งมาข้างหน้าหนึ่งคนครับ ดักรอเพื่อนมาอีกคนหนึ่งครับผม ฝั่งนู้นก็ไม่เห็นวิ่งมานะ มีเสียงอยู่ข้างในปั๊มน้ำมันครับ เดี๋ยวเรามาแวะเก็บของก่อนเลยครับผม วันนี้นี่ของไม่มีอะไรครับ ย้ายมาเดินต่อในทางแสงกันดีกว่าครับผม ขอเคลียร์บอทสักนิดนึงครับ ข้างหน้านี้บอทเพียบเลยครับผม ดูจากเสียงเท้าขึ้นเสียงข้างบนนะ ข้างหลังมันจะมีเสียงเท้ามาครับ เหมือนว่าเพื่อนเราจะโดนยิงตายหมดแล้วครับผม ตอนนี้เหลือแค่เราคนเดียวครับ แล้วข้างหลังก็เหมือนจะมาด้วยครับ มีคนอยู่ข้างหน้าครับผม น่าจะเก็บของอยู่ครับ ค่อยๆย่องอ้อมมาข้างหลังครับผม พยายามเก็บเสียงเท้าตัวเองครับ น่าจะเคลียร์ของเพื่อนเราอยู่ครับ เมื่อกี้ปาระเบิดไม่เข้าครับผม เอาใหม่ครับ โอเคครับผม น่าจะมีแค่คนเดียวครับ ไม่มีเสียงเท้าเพิ่มแล้วครับผม ศพเพื่อนเราก็ไม่เหลืออะไรแล้วครับ มันน่าจะเก็บไปหมดแล้วครับ คนนี้ใช้เป็น วี เอส ครับผม แล้วก็ เอ อาร์ นะ สายโยงไม่ค่อยมีอะไรเลยครับ ยาแก้ปวดนี่เพียบเลยครับผม แทบจะเต็มสายโยงนะ ในกระเป๋าก็ไม่มีอะไรเลยครับผม มีแค่กระสุนเพื่อนเรานะ เกมนี้กลับกันแค่คนเดียวครับ มูลค่าสามแสนนะผม เกมนี้แทบไม่ยิงใครเลยครับผม แล้วก็รอดแค่คนเดียวแล้วนะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ